วันนี้ที่พี่เรียกทุกคนมา เนื่องจากว่าพี่ได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีในที่สำนักงานของเรา เธอสองคนเข้าใจใช่ไหม
พี่มีเรื่องจะเมาอะตอม
เรื่องอะไร มีเรื่องอะไร
เมื่อเมื่อกี้ที่ลานจอดรถอะพี่เห็นนิกกับเก่งอะเขาจับมือกันด้วยแหละเธอไม่เห็นหรอคนเขารู้กันทั้งสำนักงาน
ไม่น่าใช่นะจริงเหรอ
เราว่าใช่แน่เลย
มันไม่ภาพลักษณ์ไม่ดีเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเขาจะรัก
เธอเห็นไหม
เธอ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องนี้ เฮ้ย เด็กเธออยู่กำอะไรนะ
กำสอง
เธอรู้จักปะ
ใครวะ
นิกกำหนึ่งอะ
อ๋อ
เออเห็นเขาว่าเห็นเขาว่าเดินมากับ
ทำไมเหรอ
ชื่ออะไรอะเก่งสำนักประชุมอะ
เหรอ
เออหนุ่งหนิงกันทุกเช้าเลยเธอ
อ๋อที่เขาพูดกัน เออใช่ฉันบอกเออ
มันมันยังไงกันเนี่ย
เขา คือเขาลุมกันทั่วสำนักงานเลยนะเธอไม่รู้เหรอ
ตายแล้วแล้วอย่างนี้ผอเขารู้ไหมเนี่ย
Love is a gentle touch, a whisper in the night, a feeling so soft and pure that makes.
แต่ว่าพี่ก็ขอแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่าสถานที่ทำงานของเราเนี่ยนะ ให้ความสำคัญกับความเสมอภาคแล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศ ทุกคนมีสิทธิ์รักแล้วก็สามารถจะแสดงความรู้สึกความรักต่อกันได้ การที่พวกเราอ่ะไปบูลลี่หรือว่าไปล้อเลียนเพื่อนทางเพศเนี่ยมันเป็นการคุกคามสิทธิของเขาแล้วก็เป็นการเลือกปฏิบัติซึ่งอาจขัดต่อพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพศสองห้าห้าแปดทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ